ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาวางแนวทางของฮานอยนะครับสำหรับ ตอนเย็นนี้นะครับ ฮานอย วันที่ 29 นะครับ 29 เดือน 9 เนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ฝากพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ออกไป นะครับทำ3อย่างนี้ให้ครบประจำนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปนะครับกับแนวทางของฮานอยนะครับเมื่อวานนี้ก็ โอ้จับเยินเด้อเมื่อวานนี้ก็แตกจับเยินนะครับได้เงินได้คำใส่กันอยู่
ครับสำหรับชุดเด่นนะครับของฮานอยในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมเขียนหัวข้อกันเด้อ
<laughs> เข้ามาตามต่อครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องจะสับสนอีก ถาม กันมาดูนะครับอ้าวฮานอยครับฮานอยเนาะ ฮานอยนะครับ ฮานอยของวันที่29นะครับทับ9ทับ68อย่าลืมแชร์ออกไปเด้อพี่น้อง วันนี้ผมเด่น5นะครับเด่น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 ตัวเด่นตัวเด่นให้ เด่นหาตัวเดียวแขนแขนอ้าว มาบอล่อรุ่นกัน หาคู่กับยังดีพี่น้องเอ้ย หาเขาสิมาคู่กับยังนะ5เด่นหาเด่นหารูดหาเด้อ เด่น5รูด5นะครับบนรางไปโลด มันก็จะมีหาหยังนอ5 6เด่นหาก็5 6เอ้ย หาเขามักมาน้ำกันก็เลย6โอ้ย บ่ได้กินกาแฟเด้มือสั่น FC ถือหวยก็บ่ซื้อกาแฟให้ นะครับ แล้วก็58แล้วก็ตัวเบิ้ลก็จะเป็น55นั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็รองนะครับตัวรองของผม มื้อนี้รอง2เด้อ ไม่ใช่รอง8ดีวะรอง8ดีกว่าเนาะ รอง2รอง2 <laughs> บ่แม่นรองกล่อง <laughs> รอง2มาเทื่อ2มาอีก2อะไรดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย26แล้วก็28แล้วก็88กันเบิ้ลเนาะพี่น้อง กันเบิ้ลกันเบิ้ล อ้าวสำหรับสุดวินนะครับคันพี่น้องอยากนั่งวินก็มีสุดวินให้ สุดวินสุดวิน นะครับสุดวินก็สิมี นะครับ ตัวอะไรล่ะ เอาสี่ตัวนะครับ2 6 5 8นี่แหละพี่น้อง เอาเด้อ ไปจับใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็จับใส่เอา นะครับผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดผมก็เฮ็ดไปตามสูตรนี่ละ นะก็ขอให้พี่น้องเฮงๆมันๆปังๆ อีกตัวหนึ่งนะครับชุดเบิ้ลนะชุดเบิ้ล ผมบ่ได้แยกนะผมใส่ไปในนี่ได้เด้อชุดเบิ้ลอีกตัวหนึ่งนะครับผมสิให้นะครับทับเบิ้ลเด้อดิเด้อ66พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับเมื่อวานนี้รุ่น99บ่มา อ้าว6กับ9ตัวเดียวกันเด้ออย่าลืมเด้อ99เน้นในรอบปกตินะครับ วันนี้จะตัวเน้นตัวเจาะให้นะครับ ตัวเด่นตัวเน้นตัวเจาะนะครับ กับตัวน้ำพร้อมนะครับกับตัวน้ำพร้อม26 28ครับ สุด เลขเบิ้ลนี่เอาให้เบิดเอาไปให้เบิดสุดวินนะครับ เดี๋ยวผมจะขีด อันนั้นละก็คือ จะวงให้นะครับ วงให้อัน มาบ่มาบ่ฮู้ได้แต่ว่าผมสิวงให้พี่น้องนี่ก็ คือเป็นชุดเด่นนะครับผม เห็นเด้อ ครับตัวที่ผมวงให้ ส่วนตัวบ่ได้วงก็เอาไปนำได้พี่น้องอย่าว่าบ่เอาได้ประธานไปออกตัวอื่นนะครับประธานไปออกตัวผมบ่ได้วงนะครับ เน้นในรอบปกตินะครับกับ VIP เด้อวันนี้ระวังเบิ้ลเด้อรอบปกตินะ ครับ เน้นรอบปกตินะครับ ไปได้ทุกรอบมันแหละแต่เน้นรอบปกติเนาะ เน้นรอบปกตินะครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮงๆมันๆปังๆนะครับ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกซื้อตัวใดก็ขอให้รวยนะครับ มีเงินมีทองใส่กันทั่วหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลมาฝากพี่น้องกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้ยลืมใส่ชื่อพี่น้องเลย ลืมใส่ชื่อใส่ชื่อให้ใส่ชื่อใส่เสียงแน่เถอะ ใส่ชื่อใส่เสียงนะขอนะครับ บ้านเศรษฐีเทพนาคาเด้อยินดีต้อนรับนะครับ บ้านเศรษฐีเทพนาคายินดีต้อนรับพี่น้องป้องปาย นะครับ สุผู้สุคน แล้วมื้อแลงสิพาไปเที่ยวสปปนะครับ เตรียมค่ารถไว้เด้อ มื้อแลงสิพาพี่น้องไปเที่ยวสปปให้เตรียมค่ารถกันไว้นะครับผม อ่ะมันสิยาวเกินไปนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องกดแชร์หน่อยเด้อกดแชร์ออกไปเนี่ยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ